อ้อหอ here we go เรียบร้อยครับโรมาโน่ยืนยัน confirm ว่าเฟเนบาเช่เข้าวินเช็คบิลเฟร็ดนะครับราคา สิบห้า ล้านยูโร ล่าสุดลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ออกมา here we go เป็นที่เรียบร้อยนะครับยืนยันเลยว่าเฟร็ดจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจะไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ครับยอดทีมจากตุรกีที่ยื่นข้อเสนอทางการรวมแพ็กเกจ สิบห้า ล้านยูโรประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์เราต้องบอกว่าเฟเนบาเช่เนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่ารวมแพ็กเกจนะครับ สิบห้า ล้านยูโรสู้กับกาลาตาซารายฟูแล่มรวมไปถึงสโมสรจากฝรั่งเศสสำหรับการแย่งตัวเฟร็ดนะที่มีเรทค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดหรือว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเองไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเทนฮากแล้วในฤดูกาลใหม่ที่ต้องการยกเครื่องใหม่ในแดนกลางครับกับการคว้าตัวเมสันเมาท์มาจากเชลซีและกำลังมีข่าวกับโซฟิยานอัมราบัตโรเมโอลาเวียและก็อามาดูโอนาน่ารายงานข่าวล่าสุดจากโรมาโน่ไม่รอช้ายืนยันแล้วว่าเฟเนบาเช่ครับบรรลุข้อตกลงกับทางแมนยูรวมไปถึงตัวเฟร็ดด้วย เฟร็ดเนี่ยเตรียมเดินทางไปตรวจร่างกายที่ตุรกีครับและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการต่อไป เราต้องบอกว่าเฟร็ดเนี่ยย้ายจากชัคตาร์โดเนตมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์มีโอกาสลงเล่นให้สโมสรไป สองร้อยสิบสาม นัดยิงได้ สิบสี่ ประตูนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเหมาะเหม็งนะครับย้ายไปที่เฟเนบาเช่แล้วสำหรับเฟร็ดนะครับขอให้เส้นทางใหม่ของเขาโชคดีนะครับไปลุยงานที่ตุรกีสำหรับเฟร็ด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 นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม